สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nikki Draw Too Much แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ วันนี้ไม่ได้จะมาสอนวาดลุงตู่ และในวันนี้ Nikki ก็จะมาสอนวิธีวาดใครก็ได้ให้น่ารัก เพื่อนๆก็อาจจะอยากวาดดาราวาดเพื่อนคนอื่น วาดพ่อแม่ของตัวเองยังไง ให้น่ารักให้ออกมาในสไตล์ญี่ปุ่นแบบชิบิชิบิแบบน่ารักน่ารักอะคาวาอิอะโอ้ แล้วเพื่อนๆก็สามารถนำสิ่งที่ว่านิกกี้สอนในวันนี้เอาไปดัดแปลงไปต่อยอดได้ อาจจะเอาหน้าเพื่อนไปวาดเป็นสไตล์น่ารักและเอาไปทำ Line Sticker ก็ยังวาดได้เลย แล้วก็ในวันนี้นิกกี้ก็จะใช้โปรแกรม Procreate ในการวาด นี่ก็คือ brush นี่ก็คือปากกาที่นิกกี้ก็จะใช้ ก็จะมี brush pen studio pen แล้วก็ soft brush แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยมันสำหรับแต่ละขั้นตอน แล้ววิธีในการวาดคนให้น่ารักอะนิกกี้แบ่งออกมาเป็น 5 step ให้เพื่อนๆแล้ว เรามาดู step แรกกัน แล้วก็ step แรกเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจสัดส่วนของสไตล์การวาดคนให้น่ารักก่อน สัดส่วนก็มีดังนี้ วงกลมตรงเนี้ย ก็คือหน้า ให้เราวาดหน้าในบริเวณนี้ แล้วก็ส่วนไอ้วงกลมข้างล่างอ่ะ ก็คือเท่ากัน ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวของตัวละครของเรา แล้วก็เสร็จจากนี้เราก็อยากแบ่งตัวหัวเนี่ย ออกมาเป็น3ส่วน 3ส่วนเท่ากัน 1 ประมาณตรงนี้ 1 2 3 แบบไม่ต้องเท่ากันเป๊ะก็ได้ แต่ว่าแบบเหมือนกับคร่าวๆ เพราะเส้นตรงกลางเนี้ยก็คือเส้นตา ก็คือให้เราวาดตาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวส่วนปาก ถ้าเราแบ่งออกมาเป็น3ส่วนแล้วอะ แล้วก็ผมอะ ผมอยู่ไหน ให้ระยะระหว่างตัวกลมๆกับเส้นเนี้ย มันเท่ากับตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ไอระยะห่างระหว่างตรงนี้กับตรงเนี้ยจะเท่ากัน และตรงเนี้ยก็คือได้ส่วนผม ข้างบนนี้ก็คือส่วนผม ก็คือตอนที่เราวาดผมให้กับตัวละครของเราอะ ห้ามวาดผม เลยเส้นวงกลมที่ว่าเรานี้ไป และส่วนถ้าวาดหน้าวาดตาวาดจมูกวาดปากอะก็ให้อยู่ในวงกลมนี้ และส่วนวาดตัวของคนอะให้มันอยู่ในวงกลมข้างล่าง ตอนที่ว่าวาดตัวอยู่อะให้ตีเส้น ตรงไปตรงกลางเลยกับวงกลม เส้นนี้มันก็จะกำหนดว่าเราควรที่ว่าจะวาดมือให้ถึงตรงไหน มือก็คือให้อยู่ในบริเวณ ให้อยู่ในบริเวณของเส้นนี้ ห้ามเลย หรือว่าห้ามวาด ไม่ถึงเส้นนี้ ตรงนี้ก็คือเส้นมือ ให้มืออยู่ในประมาณตรงนี้ช่วงนี้ช่วงตรงกลางกลางของตัวละคร โอเค แล้วตอนนี้เราก็มารู้แบบ basic สัดส่วนของตัวละครของเราแล้ว เรามาลอง apply กัน เมื่อเราได้วาดวงกลมพวกนี้แล้วก็สัดส่วนของตัวละครของเราแล้วอะเราก็จะมาเริ่มขั้น 2 กัน ขั้น 2 ก็คือวาด draft ของตัวละครเรา ก่อนที่ว่าจะลง draft อะไรให้หารูปภาพ reference เผื่อที่ว่าให้เราวาดตัวละครของเราง่ายขึ้น แล้ววันนี้ Nikki ก็เลือกมาแล้ว วันนี้ Nikki อยากวาด Billie Eilish โอเคนี่นะคะ พอถ้าเลือกรูป reference ของเราได้แล้วอะถ้าเพื่อนๆใช้โปรแกรม Procreate นะ ให้กดมาที่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ไป Canvas แล้วก็ไปหา reference ให้เปิด แล้วก็เลือก image import image นี่และนี่ก็จะเป็นตัว reference ของเรา แล้วเราก็จะเอาไอตัวสัดส่วนของเราอะไปอยู่ใน layer ข้างล่าง แล้วก็ปรับ opacity ให้มันแบบน้อยลงให้เราไม่เห็น เราจะได้เห็นไม่ค่อยชัด แล้วก็มาเริ่มวาด draft กัน โอเคนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ตัวละครของเราแล้ว ที่สาเหตุที่ Nikki ชอบใช้ Procreate เนี่ย ก็คือถ้าเราไม่พอใจในส่วนไหนของการวาดรูปภาพที่เราวาดอ่ะ ก็สามารถ select ตัวนี้ได้ แล้วก็ select ตรงที่ว่าเราอยากปรับเปลี่ยน แล้วก็กดไปตรงนี้ แล้วก็มัน move ได้ มันขยับได้ ถ้าอยากให้ปากขึ้นมานิดนึงก็ขยับได้ ถ้าอยากให้แบบปากลงมานิดนึงเราก็ขยับได้ ขั้นที่ 3 ก็คือลงเส้น เย้ เรามาลงเส้นกัน Nikki ชอบการลงเส้นมากที่สุดแล้ว เนี่ยไป create layer ข้างบนแล้วก็เลื่อนให้มัน opacity ลง แล้วก็ไปที่ Studio Pen แล้วก็ให้เลือกสีสีเข้มๆหน่อย โอเค แล้วก็เราก็จะมาเริ่มลงเส้นกันเลยนะคะ เส้นเนี่ยไม่ต้อง perfect มาก ไม่ต้อง perfect เท่าตาม draft และนี่ถ้าใครขี้เกียจก็สามารถ select ได้ select ตา แล้วก็ copy paste แล้วก็ flip แล้วก็ทาดา <laughs> เคล็ดลับเคล็ดลับนิดนึง แล้วตอนนี้ Nikki ก็ได้ตัว Billie Eilish มาแล้ว น่ารัก แต่ว่ายังไม่ได้ลงสี แล้วก็เราก็ตอนนี้ก็ถึงขั้นสีแล้ว ขั้นสีก็คือขั้นลงสีนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลงสีกัน เนี่ยให้ duplicate แล้วก็เอา layer ที่อยู่ข้างล่างอ่ะ อันนี้เคล็ดลับ trick แล้วก็เลือกสีสำหรับสีผิว Billie Eilish เออเข้มเกินไป สีผิวนางออกจะแบบ ขาวๆนิดนึง โอเคได้ แล้วก็ผม นิกกี้แนะนำนะว่าตอนที่ว่าระบายผมอะถ้าจะให้ตัวละครของเราดูน่ารักดูปังๆดูเด่นๆอะนิกกี้แนะนำว่าอย่าใช้สีดำ แล้วก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนิกกี้ก็ได้เติมสีพื้นของตัวละครนิกกี้ แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายขั้นที่ 5 ก็คือเติม detail ของตัวละครของเรา อาทิเช่นลายเสื้อ แววตา เพิ่มแก้มให้แดง แล้วก็สีผมด้วย ตอนเดิมเติม detail เนี่ย นิกกี้แนะนำว่า create อีก layer แล้วก็ไปที่ clipping mask clipping mask ตัวนี้จะช่วยให้เราอะระบายในบริเวณที่ว่าอยู่ใน layer ที่เราคลิปไว้ เนี่ยดูตัวอย่างนะคะ สมมุตินิกกี้อยากวาดใน layer ตรงนี้ อยากใช้สีนี้ แล้วก็ถ้าระบาย ถ้าตรงนี้มี clipping mask นะ มันจะช่วยไม่ให้นิกกี้ระบายเกินขอบเขตที่นิกกี้กำหนด แต่ว่าถ้าไม่มี clipping mask มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ น้องเขาน่ารักไหม ก็คือจริงๆแล้วก็คือวาดเอาใครมาวาดก็ได้ แบบนี้มันวาดง่ายมากเลย เท่าแต่ถ้าอยากให้มันดูน่ารัก ดูแบบโอเคแบบ ถ้าอยากให้มันดูน่ารักอะ่ะ ก็คือต้องจำสัดส่วนตามนี้เลย ต้องจำไว้ว่าแบบวงกลมอ่ะมันใหญ่ขนาดไหนก็ได้ แต่ว่าสัดส่วนอ่ะมันต้องเท่ากัน ถ้าวงกลมตรงนี้ก็คือวงกลมหน้า นี่ก็คือวงกลมหน้าใช่ไหม ให้มันอ่ะเท่ากับตัวข้างล่าง ตัววงกลมตรงที่ว่าเราจะวาดตรงตัว แล้วก็ไอตัววงกลมผมอ่ะ มันก็คือมันใหญ่กว่าวงกลมหน้า ไปอีกนิดนึง ก็คือระยะเนี้ย จะเท่ากับระยะนี้ แล้วก็เท่ากับระยะนี้ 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 ก็ปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ระยะตรงเนี้ยก็คือตรงนี้ก็คือตรงตา ตรงนี้ก็คือปาก ตรงนี้ก็คือมือ แล้วก็ระยะนี้ก็คือผม ก็คือถ้าวาดตามเนี้ยนิกกี้การันตีว่าแบบว่าตัวละครของเพื่อนๆอาจจะออกมาน่ารัก cute คาวาอิแน่นอน ชัวร์โอเค แล้วเราก็กลับมาวาดกันต่อเลยอันนี้นิกกี้เห็นน้องเขาแล้วรู้สึกพอใจไหมก็รู้สึกพอใจนะ แต่ว่ายังอยากแบบ อยากมีอะไรอยาก add เพิ่มเติมอะไรนิดนึง โอเคนิกกี้วาดได้แล้วแหละแต่ว่าอยากให้แก้มน้องเท่ากันมากขึ้น ตรงนี้นิกกี้ก็จะรวบพวก layer มี trick ของ Procreate ก็คือใช้ 2 นิ้วแล้วก็รวบลงไปเลย แน่ รวบไปเลย แล้วก็รวบ รวบไปเลย แล้วก็อันนี้ก็เอาออก ตรงนี้นิกกี้อยากจะปรับเปลี่ยนแก้มให้นางดู slim ขึ้นนิดนึง ก็กดไปที่ Liquify แล้วก็ปลึ๊บเน่ว้าว อุ้ยน่ารักอะ่ะ โอเค แล้วตอนนี้น้องบิลลี่ไอลิชก็เสร็จแล้วทาดา แล้วนิกกี้ก็ยังอยากวาดต่ออยากให้เพื่อนๆเห็นวิธีของนิกกี้เพิ่มอีกในตัวอย่างอีกตัวอย่างก็คือจะวาดลาลิสาลิสาจาก Blackpink กันนะคะ โดยการเอาคอนเซปต์เดิมที่ว่านิกกี้สอนเพื่อนๆ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูอีกทีเผื่อว่าจะได้อะไรเพิ่มเติม โอเค แล้วก็นิกกี้ก็เจอ reference รูปลิสาแล้ว ว้าว she's so hot แล้วก็มาดูกันว่าลิสาของเราจะออกมาหน้าตาน่ารักแบบไหน แต่ตอนนี้ก็วาด draft โอเค วาดออกมาแล้ว แล้วดูไม่ค่อยสวยก็เปลี่ยนได้ นี่นิกกี้ก็จะลบนิดนึง แน่ แล้วเราก็ได้พี่ลิสามาแล้ว แล้วก็มาเติมสีกัน โอเค แล้วตอนนี้เราก็ลงสีพื้นเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อไปด้วย detail แน่ และแล้วเราก็ได้ลิสาของเรามาแล้ว เย้ และนิกกี้ก็หวังว่าเพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้างในคลิปนี้ และมาพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป บ๊ายบาย